สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมา ฝึก ทำแนวข้อสอบพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ก็เป็น แนวข้อสอบที่ เป็นข้อสอบจริงนะครับที่ออกสอบในส่วนของสายงานผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในสนามสอบของจังหวัดพิจิตรในรอบของ เดือนเมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอีกข้อหนึ่งก็จะเป็น แนวข้อสอบนะครับในส่วนของ สายงานผู้บริหารท้องถิ่นเช่นกันนะครับ ใน สนามสอบจังหวัดสมุทรปราการในรอบ เดือนตุลาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้ก็จะให้ท่าน ฝึกทำกัน สองข้อนะครับ ซึ่ง สองข้อนะครับ ทั้ง สองข้อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวข้อสอบในลักษณะของความ จำนะครับ ถ้าใครอ่านแล้วจำแม่น เชื่อว่าสองข้อนี้ท่าน ทำได้แน่นอนนะครับ เรามาฝึกทำข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเขาถามว่ามาตราใดที่รัฐมนตรีนะครับมี อำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้กิจการใดเป็นกิจการที่ เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับกอไก่ครับมาตราสามสิบขอไข่มาตราสามสิบเอ็ดคอควาย มาตราสามสิบสองและงองูมาตราสามสิบสามนะครับ ข้อนี้ เป็น คำถามในลักษณะของความจำถ้าใคร อ่านแล้วจำแม่นผมเชื่อ ได้ว่า ท่าน ทำได้แน่นอนนะครับ ลองฝึกทำนะครับ โอเคนะครับผม ขอเฉลยแล้วกันนะครับ ก็ตอบ นะครับมาตรา สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งใน มาตราสามสิบเอ็ด นะครับ กล่าวว่าให้รัฐมนตรีนะครับ โดยคำแนะนำของคณะกรรมการ มีอำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้กิจการ ใดเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็ ข้อนี้ก็ตอบ มาตรา สามสิบเอ็ด นะครับ อีกข้อหนึ่งครับ ก็เป็นคำถามในลักษณะของความจำเช่นกันนะครับ ถามว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกี่คนนะครับ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกี่คนนะครับกอไก่สองคนขอไข่ไม่เกินสองคนคอควายสามคนงองูไม่เกินสามคนนะครับ ลองฝึกทำดูนะครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตที่จะ เฉลยแล้วกันเฉลยนะครับ ก็ ตอบนะครับ ไม่เกิน สามคนเป็นข้ององูนะครับซึ่ง ในส่วนของ คำถามข้อนี้ครับคำตอบอยู่ที่มาตรา หกสิบหกทับหนึ่ง ซึ่ง เขากล่าวว่าให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ โดยวงเล็บสามนะครับของมาตรา หกสิบหกทับหนึ่งนะครับพูดถึงในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเขากล่าวว่ากรรมการผู้ทรงวุฒินะครับซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้ง โดยคำแนะนำของคณะกรรมการนะครับจากผู้มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ในด้านการสาธารณสุขและ การอนามัยสิ่งแวดล้อมอีกไม่ เกิน สามคนนะครับข้อนี้ก็ตอบไม่เกิน สามคนนะครับก็จะเห็นว่า สองข้อที่เป็นข้อสอบในสายงานผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับทั้งในส่วนของสนามสอบจังหวัด พิจิตรและสนามสอบ ของจังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นข้อสอบในลักษณะของความจำ นะครับ ก็ ถ้าใคร อ่านหนังสือแล้วมีความจำดีเชื่อแน่นอนว่า ข้อสอบลักษณะนี้ท่าน ทำได้แน่นอนนะครับก็ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับผม